ครับ เรามาดูผลงานเตาที่หนึ่งกันนะครับ อันนี้เป็นไม้ที่เขามาทำพาเลทนะไม้ที่มันเหลือมา ประมาณ5 เซน10 เซนท่อนหนึ่งว้าวยุบเยอะมาก โอ้โห เป็นไม้ยางไม้สนปนกันนะครับ ไม้อยู่ประมาณนี้นะครับ ระดับไม้ที่ใส่ สุกแล้วยุบลงไปเยอะมาก โอเคสำเร็จไปหนึ่ง อันนี้เรามาดูเตาที่สอง อันนี้จะเป็นไม้สะเดา <coughs> ว้าว เหมือนกันครับท่าน ไม้อยู่ประมาณนี้เหมือนเดิม เป็นหนึ่งข้อเลยนะครับ กรอบไหมโอ้สุกกรอบ นี่2 นิ้วครึ่งนะครับ ความโตของไม้ อันนี้น่าจะ3 นิ้ว สุกมากสุกมาก อันนี้ประมาณ3 นิ้ว3 นิ้วได้ครับ โอเคครับ กรอบดี คราวนี้ไปดูเตาที่สามกัน โอเคดูสิ อันนี้ก็เป็นไม้มะขามปนไม้สะเดานะครับ โอ้โหพระคุณท่าน นี่อ๋อ นี่ไม้กระถินก็มี สุกครับสุก สุกมากเลย ยุบเยอะด้วย โอเค ถือว่าสำเร็จนะครับ หลังจากที่เราพัฒนาโดยการหุ้มด้วยเซรามิกไฟเบอร์ ที่เก็บอุณหภูมิได้ ทนอุณหภูมิได้ถึง 1,260 องศา ความหนา 1 นิ้วนะครับ คราวนี้เราทำไปแล้ว 5 เตา เผาไว้ 3 เตาเหลือ 2 เตาที่ยังไม่ได้ลองนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จโดยการที่เราใช้น้ำมันเครื่องเก่ามาเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ก็ถือว่าสำเร็จนะครับ ระดับหนึ่ง เดี๋ยวเราก็คงพัฒนาไปเรื่อยๆ คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ